อยู่กับผมช่องน้องภักดี channel ครับ อันนี้ คุณพ่อพาน้องภักดีมาดูไปขอครับแต่วันนี้ฝนตกพอดีเลยครับเข้ามาเตียนเลยครับ ดี มันดีใจเลยครับเปิดได้เข้าเต็นท์นายกครับ นี่ครับมีน้ำอะไรด้วย
ไหนแมคโครอยู่ตรงไหนลูกชี้ลูก โอ้แมคโครมือยาวอ่ะ
พ่อนี้คืออะไรอ่ะ น้ำ
แก้วน้ำเฉยๆครับ
อะไร
สวัสดีครับอยู่กับผมช่องน้องภักดี channel ครับ สวัสดียามเย็นครับ พาน้องภักดีมาปั่นจักรยานออกกำลังกายครับ มันไม่รอกันเลย ปั่นแบบไม่รอกันเลย <laughs> ดูการแต่งตัวครับใส่รองเท้าบูท นี่
พ่อเหยียบ
ใส่รองเท้าบูทด้วย
พ่อเหยียบ น้ำ ถึงมาแล้ว
ไปไหนลูกไปเที่ยวไหน
เที่ยว
เดี๋ยวพาไปดูแมคโฮครับ นู่นแมคโฮมารอบผักตบไปแล้วลูก เห็นไหมเห็นไหม
เมื่อไหร่จะล่อเสร็จอ่ะ
นู่นไกลๆนู่น
เมื่อไหร่จะล่อ
พาน้องมาดีไปดูแมคโฮครับ แมคโฮมาตักผักตบอีกแล้ว รอได้สิลูกเดินไม่ทันนี่นี่ <laughs> ประตูก็ยกบานหมดเลยครับ มีคนมาตกปลา ตกกุ้ง ไปลูก
ไปทางนี้
นู่นคนมาตกปลาฝั่งนู้น
ที่บอกไปตรงนี้
ตอนนี้วิวสวยครับชมบรรยากาศที่สวยกันครับ ครับ มาเลย ไปปั่นก่อนพ่อก็ได้
พ่อถ่ายคนเดียว
ครับ เดี๋ยวมาถ่ายข้างหลังก็ได้ น้ำแห้งแล้ว น้ำลงทะเลแห้งหมดแล้ว นี่ครับประตูปากคลองพอดีลำไพครับ พาน้องภักดีมาดูแบคโฮตักผักตบ โอ้หยุดตักแล้วลูก ตักแต่ตอนกลางวันแล้วนี่ มาถึงแล้วครับ ผักตบกองใหญ่แล้วลูก
พ่อดูเรียน
ไหน ทุเรียนใครเอาไว้เนี่ย โอ้ย มันเน่าแล้วลูก เอามามัดไว้เนี่ย
ไปผ่าดู
เน่าแล้วนี่
ไปผ่าดูให้หน่อย
ฝาเขาลอยน้ำมาไม่โคตักขึ้น นี่ครับเขาลอกผักตบอยู่ตรงนี้ เลิกงานแล้วไม่ได้ลอกแล้ว <laughs> ฝั่งนู้นก็มีคนมาตกปลาครับ ปลาเยอะครับ นี่แบคโฮคันใหญ่ ของอบจเนาะ
อบจเหรอ
ใช่อบจจันทบุรี ดูของผักตบครับ
ลูกไปไม่
โอ้ผักตบไหลมา
โอ้ย พ่อมี
กองเริ่มเทิมเลย
ลูกไปไม่ได้
มาได้ไหม ระวังลื่นนะลูก
มันฝนตกเหรอ
ใช่ มา ต้องมีอุปสรรคหน่อยนะเนาะ <laughs> ครับเลิกเรียนก็มาออกกำลังกายครับน้องพอดี4 ขวบแล้วครับปีนี้ก็จะ5 ขวบแล้ว ดูแบคโฮใกล้ๆแล้วลูก
เหม็นอะ
เหม็นแล้วน้ำมันเนาะ มันใหญ่นะ
ใช่ลูกขึ้นไปบนนั้นเลย
เก็บขี้เหรอ
พ่อขึ้นไปบนนั้นได้ไหม
ขึ้นตรงไหน
ฮะขึ้นไปบนนั้น
ได้ นี่ได้ขึ้นแบคโฮแล้วครับภารกิจวันนี้ โอ้โหยังรอนี่ หันหน้ามาหน่อย นี่ครับ นั่งแบคโฮคันใหญ่ PC ZX 200มือยาว <laughs> ต้องลงหลอกอยู่นั่นแหละ
ลูก
เอาละ <laughs> เดี๋ยวดูแมคโครมือยาวนะครับ เอาไว้ลอกผักตบลอกคลองครับ ไหนลูก
พ่อนั้นคืออะไรอ่ะ
ZX 210 SC ครับ
พ่อนั้นคืออะไร
ไหน
อ่ะข้างหลังอ่ะ
ไหน ไหน ตรงไหนลูก
ตรงนี้กล้องอ่ะ ดูกล้อง
ตรงไหน
นี่อันนี้
อ๋อตรงนี้นะไปดูคืออะไร โนดีไปดูครับ อึ๊บ มายันมา คืออะไรตรงไหน ตรงไหนลูก ตรงนี้เหรอ อ๋อนี่คือเหล็กไอ เอาไว้เกี่ยวไงลูก ตรงนี้นะ เหล็กเอาไว้เกี่ยวผักตบชวาไง
ทำไมต้องเกี่ยวอ่ะ
เกี่ยวแล้วก็ดึงลากมาครับ
ทำไมต้องไม่เห็นเขาใส่เลย
ก็ เขาไว้ดึงเฉยๆลูกเขาไว้โยนไม่ถึงนู่นอยู่ไกล มาทางนี้ลูก
มันอยู่ไกลอ่ะ
ใช่ บรรยากาศสวยครับ บรรยากาศที่สวยครับ ภารกิจวันนี้ก็คือปั่นจักรยานดูแบ็คโฮครับ
ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องน้องภักดี channel ด้วยนะคะเรามาพบกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายสวัสดีครับ